เป็นครับโอ้โหได้มาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นกล่องปืนซีรีส์ Gun Box นะครับ2กล่องนะครับเป็นปืนซีรีส์ที่บวก หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด Free Fire ล่าสุดนะครับเป็นโค้ดของกิจกรรมนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็คืออย่างที่เห็นปกอะแจกโค้ดเลยครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้นิดนึงนะครับไว้ทำคลิปนะครับท่านผู้ชม ก็วิธีเติมโค้ดนะก็ไม่ยากท่านผู้ชมก็แค่เข้าไปนะครับ ในหน้าไอ้นี่นะครับประกาศนะครับท่านผู้ชมประกาศหาย What the fuck you mean อ้าวประกาศหาย เอาแล้วไงท่านผู้ชมครับ ประกาศหาย ประกาศที่ใส่โค้ดหายไปท่านผู้ชม เขาประกาศทิ้งนะครับท่านผู้ชมเขาไม่ให้ประกาศไว้ครับ
เข้าไปในโฟร์การีน่า
งั้นเราก็ต้องเข้าไปที่ Garena Free Fire นะไปที่โพสต์ Garena เดี๋ยวผมแปะลิงก์เติมโค้ดมาให้แล้วกันเนอะก็อย่าไปดูนะผมจะได้เข้าลิงก์นะครับท่านผู้ชมไป โอเคครับท่านผู้ชมครับเราเข้ามาที่โพสต์ของในหน้าเติมเว็บเติมโค้ดนะครับของ Garena Free Fire ผมแปะลิงก์ให้นะครับนี่ก็คือโค้ดแรกที่ผมจะแจกนะท่านผู้ชม ก็คือเป็นโค้ดที่ได้กล่อง skin ปืนนะครับลายไทยนะครับเป็นกล่องที่มี อะไรวะคา98นะครับบวก damage นะครับซึ่งค่อนข้างจะดีนะครับกล่องนี้บวก damage 2นะครับได้ทั้งหมด5กล่องนะท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะทั้งลิงก์ทั้งโค้ดอะไรไว้ให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับได้ไม่ต้องพิมพ์ไม่ได้เสียเวลาครับเป็นไงครับได้มาแล้วก็5กล่องนะท่านผู้ชม แล้วก็คลิปนี้มีอะไรที่พีคหนักกว่าเดิมอีกครับท่านผู้ชมก็คือ1เลยคือโปรแกรมอัดเนี้ยผมปิดไมค์ไว้ผมลืม2เลยผมนั่งอัดคลิปอยู่ดีนกขี้ใส่หัวท่านผู้ชม ผมละเซ็งเลยครับ <laughs> คือแบบนี้โค้ดที่2คุณผู้ชมโค้ดนี้ก็จะเป็นตัวโกนะครับคุณผู้ชมก็คือใส่จะได้ตัวโกนะครับ ได้เป็นด้านของตัวโก2ใบคุณผู้ชมนี่ครับก็ใส่โค้ดกันไปเรียบร้อยคุณผู้ชมครับแสดงความยินดีด้วยนะครับใครช้านี่โค้ดหมดอดนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมเสียดายนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่า ผมไม่ทันคือแบบมันไม่ได้เปิดไมค์อัดเสียงไว้นะไม่งั้นทุกคนคงจะได้เห็นช็อตเด็ดนะครับ ช็อตเด็ดคนดังนะครับตอนที่ผมโดนขี้นกหล่นใส่หัวนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องปืนกันเลยคุณผู้ชมครับไปก็ไปดูกล่องปืนกันเลยคุณผู้ชมครับ ในช็อตนี้ก็คือแบบว่า ผมเข้ามาในเกมแล้วผมหาไม่เจอคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่ากล่องปืนคือกล่องไหนที่ผมได้นะคุณผู้ชม ก็คือผมก็เลยว่าไม่รู้นะว่ากล่องไหนนะครับเนี่ยก็หาใหญ่เลยหาไม่เจอคุณผู้ชมจริงๆมันคือกล่องลายไทยนะแต่ผมลืมอ่านนะครับผมก็หาไปหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตอนที่ผมเจอแล้วกันนะ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือกล่องปืนที่เราได้นะตอนแรกผมมีกล่องเดียวผมซื้อไว้นะตอนนี้ก็คือมีมาอีก5กล่องนะครับที่เราใส่โค้ดถ้าเกิดใส่โค้ดนี่ครับนี่ครับมากล่องซีรีส์กันนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเนี่ยเป็นกล่องนี้นะครับใครที่เป็นสายฟรีนะได้กล่องไป5กล่องสุ่มเผื่อได้ถาวรนะผู้ชมกล่องนี้ก็คือที่ดีที่อยากได้จริงๆก็น่าจะเป็นคานะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไว้ไปสุ่มนะไว้เปิดทีเดียวนะครับ100กล่องนะครับก็ว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็นกขี้ใส่หัวนี่มันคือเรื่องดีเหรอมีคนบอกว่าใช่ผมว่าไม่น่าจริงนะ